Leceipt ซอฟต์แวร์ e-Tax Invoice and e-Receipt ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อนี้นะคะ จะเป็นวิธีการส่งอีเมลทีละหลายไฟล์ของเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt จาก Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation ค่ะ โดยหัวข้อนี้นะคะ เราจะมาอธิบายวิธีการส่งอีเมลทีละหลายไฟล์ของเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ค่ะ ที่ได้จากการเชื่อมต่อจาก Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation โดยจะทำการส่งเอกสารไฟล์ PDF ไปให้ลูกค้าในทีละหลายเอกสารครั้งเดียวกันค่ะ สำหรับผู้ประกอบการที่มีรายการเอกสารผ่าน Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation แล้วต้องการสร้างเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt เช่น เอกสารใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ Leceipt สามารถเชื่อมต่อกับ Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation แล้วทำการคลิกสร้างเอกสารที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ออกมาได้เลยค่ะ โดยเอกสารใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษี เมื่อทำการถูกสร้างมาแล้ว จะมีรูปแบบไฟล์ออกมาเป็นไฟล์ PDF ซึ่งตรงนี้นะคะจะเอาไว้ส่งให้กับลูกค้าค่ะ ซึ่งสามารถส่งแบบอีเมล แล้วก็ส่งแบบ SMS นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สามารถคลิกที่ซอฟต์แวร์ Leceipt ได้เลยค่ะ ซึ่งในหัวข้อนี้เราจะพูดถึงการส่งไฟล์เอกสารไฟล์ PDF ให้ลูกค้าผ่านอีเมลค่ะ นอกจากนี้ยังมีไฟล์ XML นะคะ ซึ่งเอาไว้ส่งให้กับกรมสรรพากรค่ะ เริ่มแรกกันเลยนะคะ ก็ให้เข้าไปที่หน้าหลักของซอฟต์แวร์ Leceipt กันก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะพบกับเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ที่ได้ทำการถูกสร้างไว้แล้วนะคะ จากการเชื่อมต่อจาก Microsoft Dynamics 365 Finance and Operation ค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้ทำการเลือกเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ที่ต้องการส่งอีเมลค่ะ ซึ่งเราสามารถคลิกนะคะที่หน้าปุ่มวงกลมนะคะ ที่หน้าวันที่สร้างเอกสารค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้คลิกที่ปุ่มจุด3จุดค่ะ แล้วให้คลิกเลือกที่ส่งอีเมลค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้คลิกที่ปุ่มยืนยันค่ะ หลังจากที่เราทำการส่งเอกสารไฟล์ PDF ของเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ผ่านอีเมลแล้วนะคะ เรามาดูที่ปลายทางค่ะ เมื่อลูกค้านะคะทำการเปิดอีเมลนะคะ ปลายทางนะคะ ก็จะพบกับเอกสาร e-Tax Invoice e-Receipt ที่ถูกแนบมาด้วยค่ะ ส่วนนี้นะคะทางเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.leceipt.com